สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Garfield ศูนย์ห้าศูนย์เช่นเคย แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น map map อะไรวะ อ่าดีขึ้นเยอะเลยแหละ ก็แบบนี้ก็สร้างโดยไอคนที่ชื่อว่า แซน ดับเบิลยู ที นั่นแหละ ก็เคยที่เคย collab ผมในแบบศิลาจารึกขนมเปียกปูน <laughs> ยังจำได้อยู่ ก็ขออนุญาตพากย์เสียงทับลงไปเลยนะครับ เพราะเสียงเกมมันค่อนข้างจะดัง ก็เป็น map แนวต่อสู้ที่ไม่มีคน แล้วผมก็มีขวาน แล้วก็มีไฟโง่ๆนี้ แม่งไม่เคยเลย และถ้าเกิดกด reset ตัวละคร มันก็จะสุ่มของเข้ามาใหม่ มันก็จะเปลี่ยน item ไปถังขยะ อ่าโมเดลโหลดอะ คือนี่ แล้วก็ แบทบอง แบทบอง นั่นแหละ คือแบบนี้มันแบบ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย มีดาบด้วย <laughs> มีดาบ แปะ แปะ เฮ้ยเฮ้ยลอย มันลอยได้ ลอยได้ เวท ลอย ขึ้นขึ้น ก็กด เอ้ย กด กดลอยขึ้นได้ ขึ้น ขึ้นไปสูงสูงขึ้นไปสูงสูง <gasps> ไม่กอดคนที่บินได้ เล่นเลยวะเนี่ย คนนี้ไปอีกแมปหนึ่งของเขาเลยนะครับ ก็แบบนี้ก็มีชื่อว่าแคมป์ก็เป็นแนวแบบไขปริศนาก็ นั่นแหละ และถามว่าทำไมมันเป็นแนวตั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันบั๊ก ก็เราก็ต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหม กดเข้าไป อะไรเนี่ย ว้าว สร้างสวยเลยเนี่ย อืม ก็มีนู่นนี่นั่น ก็ ระหว่างตอนที่ผมกำลังตัดคลิปนี้อยู่ ก็คือเหมือนเขาจะแบบว่าเริ่มอัปเดตแมปแล้ว ก็นี่มันเป็นแมปในอดีตแล้วนะ ก็ปั้นโมเดลเลยสวยนะ แต่รู้อะไรไหม มันไม่ได้ทำเอง <laughs> มันให้เพื่อนมันทำวาซากิ ผู้ที่ทำทุกอย่าง
สีแดงอันตรายเลยเหี้ย
ก่อนไปเล่นเราขอไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับ
ไม่โซนสีม่วงอันตราย
อ้าวถามว่าอย่างหนึ่ง ว่า เอ่อทำไมกูอยู่เนี่ยแล้วมัน
ดูแล้วไม่เข้าใจทำไมทุกคนอินเดีย
และนี่ก็คือไฟฉายบวมน้ำนะครับ คือโมเดลออกแบบโดย แซน ดับเบิลยู ที แล้วก็โยนให้วาซากิ ผู้ที่ทำทุกอย่าง ใช่ ช่างน่าสงสาร ขอบคุณครับ และโหลดตัวนี้ มันยังเป็นแนวนี้อยู่ ว่าเล่นโคตรลำบากเลย ก็คือเราก็ต้องหารหัสมาใส่ในนี้ ว้าวบรรยากาศเกมผีดีๆ กดชิปเพื่อวิ่ง แต่ผมเล่นบนมือถือ E เพื่อแดด มันมีแดดด้วยเหรอ แต่มันไม่มีปุ่มสำหรับมือถืออะ ผมว่าคราวหลังคราวหน้าผมต้องใช้แบบโปรแกรมอัดโปรแกรมอื่นซะละ ดูเหมือนว่าแบบมันเราไม่ค่อยไหวแล้ว เพราะว่าครั้งหน้าผมแบบว่าใช้ เอ่อ ออมเลนไม่ก็โมบิเซนหรือไม่ก็ไปอัดเล่นบนคอมดีกว่า แต่ป้ายเขาบอกให้ออกไป ออกไปทางไหนวะมันมีประตู และรหัสนี่มันใส่ได้ไหมเนี่ย ว่ามีที่ปีน มีโอ และผมต้องมาเล่นแนวนี้โคตรลำบาก มันเป็นแนวตั้งแบบ vertical What the heck is that sound? อ่ามันเสียงประตู แล้วจุดมุ่งหมายคืออะไร มันมี E ไฟฉาย อันนี้เป็นโมเดลไฟฉายเก่ามั้ง เอ่อหวังว่าเราจะได้เห็นไฟฉายบวกน้ำในสักวัน ได้เห็นแหละทำโมเดลมาแล้ว แล้วตอนนี้มีอะไร อ่า ไม่มีเลย ดูเหมือนว่า ว้าว นี่มันป้ายเลยขาวเลย และนี่ประตู ว้าว กดเปิดได้ เยี่ยมไปเลยครับคนเขียนโค้ดวาสกิ ผู้ที่ทำทุกอย่าง และป้ายนี้มันเขียนว่ารัน ให้วิ่งอะ วิ่งไปไหน มันจะมีคนตายผมว่าหรือไง และนี่ประตูเลยเปิดโอ้ว้าว นี่มันนอกแมปเหรอ ไม่หรอกครับ ผมว่าเขาน่าจะจงใจให้โผล่ออกมา ก็นั่นแหละ เขาจงใจให้ผมออกมาได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของแมป ว้าว ด้านนี้ก็เหมือนกัน โคตรมืดเลย อ่า แต่ผมว่าผมควรอยู่ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของแมป อืม ไม่ต้องคิดมาก มันไม่ใช่บั๊ก ไม่ใช่บั๊ก เป็นฟีเจอร์ ฟีเจอร์ ใช่ ฟีเจอร์ ไม่ใช่บั๊ก ไม่ใช่บั๊ก <laughs> ทำไมแอคเหมือนเด็กแคสเลยวะ แล้วก็โถงทางเดินมืดๆน่ากลัว คือถ้าเกิดถามว่าผมไปเจอแมปนี้ได้ที่ไหนนั่นเหรอ ก็คือผมแฮ็กมาครับ ใช่ ก็จริงๆมันจะไม่ปล่อยหรอกแบบเนี้ย ผมไปแฮ็กมา เราเล่นครับเราเล่นครับผมผมไม่ได้แฮก คือผมไปหน้าโปรไฟล์ก็แล้วก็เจอเนี่ย เบลโซลิมาให้ ใต้กำไฟ ว้าวออกมาได้แล้ว มีพื้นหิมะ แล้วก็ หิมะตก คนเขียนโค้ดทำอีกแล้ว แบบนี้คือ คนเขียนโค้ดทำทุกอย่าง ส่วนเจ้าของแมปไม่ทำอะไรเลย และไฟ ทำไมไฟมันติดติดดับดับ อ่ามีกุญแจ ถ้าสังเกตเห็นดีๆคือไฟมันจะติดติดดับดับนะก็ ไม่ต้องแปลกใจมันยังแบบ มันยังบักบักอยู่ไม่มันเป็นฟีเจอร์ไม่ใช่บักไม่ใช่ แล้วก็กลับเข้าไปในนี้แล้วก็ ไปไหนต่อวะ เอากุญแจนี้ไปเปิดที่ตรงนั้น อืม อันนี้ไปวิ่งแล้วก็มีคนตาย ว้าว แล้วก็เอ๊ะ นายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เบคอน เฮ้ยเจอเบคอนวะเขายังไม่ตาย เขายังอยู่ดีอยู่ แล้วก็ เถาวันนั้นปีนได้เดี๋ยว ใช้กุญแจที่ไปไขดิ มันไม่ใช่สำหรับนี้ โค้ดมีกี่หลักอะ ลองกดเลขดูไหม อ่า มันกดไง กดหนึ่งสองสามสี่ แปะ ผิด ก็ควรจะต้องไปที่ตรงนี้ก่อน นะนะ ผมก็รู้แล้วว่าแมปยังไม่เสร็จหรอก ก็เล่นไปอาจจะเจอบางอย่างไม่คาดคิด แต่แน่นอนว่ามีบั๊ก เปิดประตู ประตูมันค่อยๆเปิดสโลว์ด้วย คนเขียนโค้ด ว้าวสุดยอด สุดยอดจริงๆครับ เราเปิดประตูนี้ ไม่ติด มันเปิดประตูไม่ได้ เอ๊ะหรือแม่มันสุดแค่นี้วะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหาของ ไม่มีเลยเลย ผมว่าเราจะต้องใช้ฟีเจอร์พิเศษเข้าไปหลังประตูอะ ฟีเจอร์พิเศษ ตรงนี้ดีไหมอืม มืด หลังจากดูมาสักพักผมเห็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่นอกแมป เฮ้ยแสดงว่าเขาให้เรามาตรงนี้จริงว่ะ มันเป็นฟีเจอร์ ไม่ใช่บั๊ก ไม่ใช่ช่องโหว่ เฮ้ย เอาเรื่อง กดเปิดได้ไหม กดเปิดไม่ได้เหมือนต้องใช้กุญแจ เฮ้ย แมปโคตรดี ลองกลับมาสำรวจตรงนี้ดีกว่า ก็ตรงหิมะ ต้นไม้มันปีนได้ไหม ปีนได้ไหม มันมีปุ่มกระโดด ปุ่มกระโดดก็ไม่ใช่บั๊กนะ เป็นฟีเจอร์ เฮ้ย ปีนต้นไม้ได้ว่ะ คือมันเหมือนมี barrier อยู่ เราต้องกระโดดข้าม barrier ไป barrier เขาไม่ได้กันเราหรอก เขาให้เรากระโดดขึ้นมาบนต้นไม้แล้วก็ข้าม barrier ไปได้ นั่นแหละ แล้วไฟฉายมันจะเปิดปิดทำ ทุกคน ผมออกมาด้านนอก เฮ้ย จบแล้วหรือเปล่า อ่า ตก อ่า แล้วก็ มันเข้ามาตรงนี้ มันคือ ไอ้ตรงหลุมตรงนี้ที่เราลงไปแล้วมัน เข้ามาห้องนี้ แสดงว่าเราต้องไปจากตรงนั้นว่ะ เราต้องกระโดดข้ามไป ข้ามไปฝั่งหนึ่งของประตู เคยมาถูกทางอะ ผมว่ารหัสมันน่าจะเป็นตรง เบคอนมันโดนลักพาตัวไปเปล่า แต่จำได้ก่อนนะ น้ำหนักสูงสูงอะไร อืม เดี๋ยวลองไปใส่ดู อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดู จะได้ไหม ก็ แบบลืมรหัส อืม ดังนั้นมันกองไฟ คืนนี้เรามาอยู่ที่ไหน เนื้อเรื่องคืออะไร เหมือนเนื้อเรื่องเขาบอกว่ามันเป็นห้องแลบอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ไปถามคนทำแมปนะ ถามคนที่ทำทุกอย่างเลย คือแค่ลองใส่ดูนะไม่รู้จะได้ปะ ก็แบบเพื่อนผมก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะ <laughs> ไม่ได้ และนี่ผมก็จะกลับมาบนต้นไม้อีกรอบนะ อ่านี่ก็ลงมาถึงพื้นตัวนี้แล้ว แล้วก็ขึ้น ลองดูลองเช็คอะไร ก็นั่นแหละ มันต้องมีทางเข้า ทางเข้าไปด้านหลังประตูอะ มันต้องมี คือเขาแบบว่าทำทางมาไว้แล้ว คือมันเป็นฟีเจอร์ทุกอย่างมันแบบ เออกำหนดไว้แล้ว ใช่ มันไม่ใช่ช่องโหว่เราที่ตัวแมปเป็นกางเกงเขาก็คือเป็นอุปสรรค เป็นอุปสรรคไง แต่ไม่มีผี ถ้าไม่ไม่มีผี ไม่มีล็อกเกอร์ให้แอบด้วย และนี่มันก็คือ ด้านหลังประตูที่ โอ้มันศาลญี่ปุ่น แบบ เออ เออ ก็ตอนต่อไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้จะไปไหนนะ เขียนไว้ผมบอกแล้วมันมาทางนี้มาถูกทาง แล้วก็ เออเอ่อทำไมทางมันแบบ ทางมันดูแบบว่าเหมือนจะยืดใช่ไหมดู มันเป็น infinity หรือเปล่า มันผมไม่ขยับ เออ นั่นใช่พระจันทร์ไหม อ่า นั่นแหละพระจันทร์ สวยดี หลังจากนั้นผมก็เดินไปสุดขอบแมป แล้วก็ตกหลุมรัก แล้วก็เกิดไปในห้องนี้ ปกติเกมผีมันเกิดใหม่ไม่ได้นะ มันต้องแบบว่า start over เลย มันต้องกลับไปเริ่มใหม่ เอ่อ นั่นแหละ เกมเพื่อนผม ก็นั่นแหละ มันก็น่าจะหมดแค่นี้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub bye Heavy bloggers from China. For what the Was on poster is sus. ผมว่าเราควรซื้อตู้มาจากที่อื่นที่ไม่ใช่ประเทศจีนนะครับ และต้องมีผีที่น่ากลัวมาก มีไฟสีแดงเหมือน Identity ไฟว์ และ เอ ไอ ต้องไม่ฉลาดเกินไป และทำให้แมปทะลุได้บางจุด และเขียนว่าตู้ยังทำไม่เสร็จโว้ย at the end และต้องมีปืนเอาไปสู้กับผี รับรองไอเดียนี้ดี และอย่าทำโมเดลกล้วยด้วยนะครับ แบบนี้ต้องมีกล้วย ผมขอเล่นเลยแหละ เอาไปนว่าส่วนแรกๆมัน work ง่ายอยู่ใช่ไหมครับ คนเขียนโค้ด แต่ผมว่าเอาตู้หลอกไว้ก็ได้นะ แล้วบางจุดมันเข้าได้แล้วได้ออกด้วย <laughs> Magic อย่างแรก
Magic.
ตู้กำลังเขียนโค้ดอยู่ ไม่แน่ใจจะมีไฟสีแดงไหม แต่เจ้าของบอกว่าไม่เอาอะมาถ้าค่อยคิดที่หลังเพราะตอนนี้เกมมันยังไม่ทันเปิดเลย แล้วก็
The Morgan Bridge.
อ่ะอ่ะโอเค ก็ได้ ฮะบดีเกี่ยวอีหยังนี้อีหยังวะนี่งงวะคนเราแถว่าเว้าเล่าทั้งคลิปเลย ครับหกตู้หลอดน่าสนใจ แต่คนเขียนโค้ดไม่ถูกใจสิดี สรุปมันจะไม่มีเลยเลยใช่ไหม ก็ปิดคลิปจริงๆแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ เอ๊ะแน่ไป ไปดิ เอาโอเค